ค่ำคืนนี้ครับผมทางด้าน ซี ดี ฮูราแคนวันนี้เจอกับทันเลเลสนั่นเองครับผมทั้งสองทีมครับผมมันอันดับห่างกันชัดเจนเลยครับผมเพราะว่าทางด้าน ซี ดี ฮูราแคนอยู่อันดับที่ ยี่สิบ กว่าๆเลย ส่วนทางด้าน ซี ดี ฮูราแคนก็อยู่ทีม top ๆกันไปครับผมแต่ครับผมอย่าลืมว่าบอลพวกนี้มันจะชอบเก่งในบ้านนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นราคาวันนี้เปิดมาที่เสมอวันนี้ไม่น่าออกสูงผมน่าจะออกที่ต่ำวันนี้น่าจะเปิดมาที่ราคาแค่สองทับสองจุดห้า วันนี้เลือกไปที่สกอร์ต่ำดีกว่าเพราะวันนี้ผมยังเชื่อใจครับผมว่าทางด้านของทันเลเลสไม่น่าบุกไปแพ้อย่างแน่นอน แต่วันนี้ก็น่าจะเล่นอึดอัดกันเหมือนกันครับผมซีดีฮูราแคนครับผมฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับผมไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือนอกบ้านแต่บอลพวกนี้มันประมาทเกมในบ้านไม่ได้ แม้จะเป็นทีมที่อันดับที่ ยี่สิบ กว่าแต่มันก็สามารถพลิกชนะได้ อย่างลิเวอร์พูลก็เคยแพ้ทางด้านทีมอย่างกากมาแล้วครับผมครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ทันเลเลสวันนี้เลือกที่ราคาเสมอวันนี้ครับผมเปิดเกมถ้าเพื่อนๆยังยังไม่นอนหรือยังไม่อะไรนะครับผมทางด้านเปิดเกมเนี่ยสามารถลองไปที่ทันเลเลสได้เพราะวันนี้ผมมองว่าซีดีฮูราแคนบุกหนักอย่างแน่นอนนะครับผมและวันนี้กดสกอร์ต่ำคู่นี้ไว้ด้วยและเพื่อนๆชอบผมเข้าร่วมกลุ่มวิเคราะห์พูดคุยกีฬากับกูรูสปอร์ต วี หนึ่ง กับพวกเราได้